พาณิชย์สั่งตั้งกรรมการตรวจสอบกรณีพบข้าวเน่าเสียแล้วก็นำไปเผาทำลายทิ้งที่จังหวัดพิษณุโลกขณะที่นายกรัฐมนตรียืนยันนะครับวงเงินในโครงการรับจำนำข้าวยังอยู่ในกรอบ ห้าแสนล้านบาทนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรียืนยันว่าวงเงินที่ใช้ในโครงการรับจำนำข้าวต้องอยู่ในกรอบที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติไว้ส่วนวงเงินที่อนุมัติเมื่อต้นเดือนกันยายนจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทไม่เป็นกรอบวงเงินกู้ใหม่นะครับแต่เป็นวงเงินที่คาดว่าต้องใช้ในการรับจำนำข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังนั้นกระทรวงพาณิชย์ต้องทำหน้าที่ในการระบายข้าวในสต็อกเพื่อนำเงินมาชำระคืนให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเพื่อให้วงเงินหมุนเวียนอยู่ในกรอบ
เพราะวงเงินที่ครม.ให้เป็นกรอบของวงเงินที่เป็นวงเงินหมุนเวียนค่ะนะคะฉะนั้นก็ต้องมีการเอาเอานำเงินสดเข้ามาในการจากการระบายขายเข้ามานี่ซึ่งก็ต้องเป็นหน้าที่ของทางกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงการคลังที่จะประสานงานเรื่องของการใช้เม็ดเงินอีกทีหนึ่งครม.มีหน้าที่ในการให้กรอบกรอบใหญ่ไว้ตั้งนานแล้วค่ะ
ด้านนายยันยงพวงราชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์สั่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังพบข้าวเน่าเสียและนำไปเผาทำลายทิ้งที่จังหวัดพิษณุโลกคาดว่าจะรายงานผลการตรวจสอบได้ภายในสองสัปดาห์นี้เพื่อดูผลเสียหายที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นจะนำผลสอบเข้าสู่คณะอนุกรรมการกำกับดูแลการรับจำนำข้าวและคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือกขช.ต่อไป
คิดว่ามันจะมีความเสียหายในส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องเกิดขึ้น อย่างเช่นความเสียหายแก่ แก่ชาวนาที่อยู่ใกล้เคียง ความเสียหายแก่ ที่สาธารณะก็คือลำราง ที่ประชาชนควรจะมีสิทธิ์ ใช้ร่วมกัน นะครับ ความเสียหายพวกนี้ก็คิดว่ามันมันก็เกิดขึ้น
ด้านนายธเนศพลธนบุญยวัฒน์ผู้อำนวยการอตกยืนยันว่าข้าวที่มีปัญหาดังกล่าวเข้าโครงการรับจำนำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยปริมาณข้าวทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน ตัน รัฐบาลได้ขายแบบรัฐต่อรัฐให้กับรัฐวิสาหกิจจีนและมีการชำระเงินเรียบร้อยแล้วโดยส่งมอบไปแล้ว หนึ่งหมื่นสองพัน ตันเหลืออยู่ในโกดัง หนึ่งพัน ตันและเมื่อเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ทำให้ข้าวได้รับความเสียหายเจ้าของโกดังจึงขนย้ายออกไปไว้ในพื้นที่ว่างหลังโกดังยืนยันว่าข้าวทั้งหมดที่ มีที่มาอย่างถูกต้องและไม่ใช่การทุจริตโครงการรับจำนำข้าวล่าสุดในวันนี้ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปตรวจสอบจุดที่พบข้าวสารถูกทิ้งอีกครั้งพบว่ากองข้าวทั้งหมด ถูกขนย้ายออกจากพื้นที่สอบถามจากชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงให้ข้อมูลนะครับว่ามีรถบรรทุกแล้วก็รถแบ็คโฮขนาดใหญ่เข้าไปขนย้ายข้าวไปทิ้งอีกจุดหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากจุดเดิมประมาณสามกิโลเมตรและไม่มีชุมชนอาศัยอยู่